เอ๊ะ นะ แต่พี่ไปดูไม่เห็นขออนุญาต
คือจับอะไรก็ไม่รู้
เอาแล้วเอาหนึ่งสองถูกแล้วถูกแล้ว
กล่องแว่นกล่องแว่น
อุ้ย อะไรหน้าได้ไหมโอเค ได้เลยตบมือสองครั้ง สามครั้งอุ้ยโอเค ภารกิจแรกของเราหลับตาแล้วก็คุณลองจับมือเขาก่อนว่าเขาใส่อะไรอยู่ตอนนี้คุณจำได้ไหม คุณเอาไมค์ออกมาแบบนี้แล้วคุณจับมือเขาก่อน หมายถึงว่าจับมือ น้องโทมัสเป็นแบบตัวอย่างนิดนึงลองหลับตา ว่าเขาใส่แหวนสีอะไรอะไรแบบเนี้ย
น่าจะเป็นแหวนสีชมพูครับ
จำได้ไหม ใช่ไหมอะถูกไหมอะ เอ้ยถูกด้วยอ่ะโอเคเรามีตรงเนี้ยตรงนี้
โอ้ย ทุกคนกำลังงงว่าเมื่อกี้อ่านปากว่ามันคือ
ไม่มีงูไม่มีแมลงสาบไม่มีสัตว์เลื้อยคลานใดๆหน้าน้องแบบพี่ครับผมจะต้องจับมีแต่สิ่งของ
อืม
แต่เป็นประเด็นเหลือเกินค่ะไม่สามารถบอกหมวดหมู่ได้เลย พี่ใบจะให้สัญญาณ1 2 3ถ้าใครจับแล้วรู้ก็คือพูดใส่ไปได้เลยว่าอันนี้เป็นมะละกอครับอันนี้แอปเปิ้ลครับถ้าถูกพี่ใบจะบอกว่าถูกครับแล้วก็เอาออกมาได้เลยโอเคไหม นะ แต่พี่ใบดูไม่เห็นขออนุญาต
คือจับอะไรก็ไม่รู้
โอเคตรงนี้เห็นไหมคะ โอเคจีน่าฝากดูด้วยได้ไหมพร้อมนะ แป๊บนึงนะขออนุญาตหาพื้นที่ของตัวเองก่อนโอเค1 2 3เริ่มค่ะเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่มีชีวิตเลย เฮ้ยโทมัสอันนั้นคืออะไรคะ ไม่ได้แต่ห้ามบอกชื่อ
เออ
เขาบอกว่าเป็นผีได้ มาพูดค่ะเขาพูดค่ะใส่นิดนึงค่ะเอาแล้วเอาหนึ่งสองถูกแล้วถูกแล้วใส่ถูกแล้ว
สายสิญสายสิญ กล่องแว่นกล่องแว่น
อุ้ย อะไร
หวีหวีหวี
ใช่ใช่ถูกถูกถูกแล้วอุ้ยเก่งอ่ะ
ผม
เฮ้ยไม่ได้แต่ห้ามบอกชื่อ
ร่มร่ม
น้องถูกค่ะ
สายไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟ อุ้ยถูกถูก
อะไรสกุชี่สกุชี่
แต่ไม่ใช่
กิฟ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 
ถูกถูก
ตุ๊กตา ของเล่นเด็ก
ให้ไหมของเล่นเด็กให้ไหม
ได้
ให้ค่ะมีให้
ลาบูบูลาบู
อุ้ย อุ้ยเก่งนะ มีอีกมีอีกยังไม่หมด
หวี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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
กล่องฟิล์ม
ไม่ใช่ ไม่หน่อยไม่ให้หน่อย
ยาดมยาดมยาดม
ไม่ถูก
กิฟกิฟกิฟ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ สีเขียวสีเขียว
คลิปกิฟ
ต้องเติมน้ำถึงจะเติบโต
มีหนาม กิฟมีกระดาษ ต้นไม้ต้นไม้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้นไม้
อันนี้ไม่แล้วใช่ไหมต้นไม้
ต้นพริก
เออ อะไรเอ่ยอันสุดท้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปหน่อยไปหน่อย
โอ้ที่ตี
อุ้ย ถูกถูกถูก
ไม้ตีหนึ่งวัน
หมดยังหมดยัง
ไม้ตีไข่ต้ม
เหลืออีกสองอันเหลืออีกสองอันสามอัน
เมาเมา
มาถูกถูก
ปากกา
ถูก
ปากกา
ถูกแล้ว
เยอะจังอ่ะ
และสุดท้าย
USB ไป
USB ถูกต้องขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห
อันนี้อะไรเฮ้ยอันนี้มือไข่ต้ม
ให้ ด้านหน้าต้องได้ยินเสียงโอ้ โห พร้อมไหมคะ พร้อมนะพี่แม่จะให้สัญญาณ สองแป๊บนึงเราก็ใจร้อนมาก สามค่ะ ได้ยินหรือยังคะด้านหน้า ได้ยิน